สวัสดีครับ ฮารุน ฮารุนมาลากร คณะวิทยาศาสตร์ประยุกต์ สาขาคณิตศาสตร์เชิงวิทยาการคอมพิวเตอร์ชั้นปีที่สองครับ ถ้าพูดถึงงานอดิเรกแล้วนะครับ ส่วนตัวฮารุนเองเนี่ยชอบค้นคว้าหาความรู้ใหม่ๆ โดยการอ่านหนังสือ เพราะว่าเราเรียนสาขาที่เกี่ยวข้องกับคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้างๆค่อนข้างยากสำหรับคนคนหนึ่งเลยทีเดียว ก็เลยชอบที่จะค้นคว้าหาความรู้และอ่านหนังสือใหม่ๆครับ ส่วนผลที่คาดหวังที่จะได้รับอะไรจากกิจกรรมนี้นะครับ ก็คือเนื่องจากว่าเราเป็นคนที่ชอบพูด เพราะฉะนั้นเราก็เลยอยากจะหาประสบการณ์การพูดใหม่ๆ ก็เลยคิดว่าการที่เรามาประกวด MC Contest ก็จะทำให้เรามีทักษะการพูดที่มากขึ้น ทำให้เราไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันหรือกิจกรรมอื่นๆ ได้อย่างดีขึ้นครับ ก็อยากจะขอฝากเพื่อนๆ ชาว KMUTNB ทุกคนนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยโหวตให้ผมด้วยนะครับ ฮารุน ฮารุนมาลากร K ศูนย์ หนึ่ง ขอบคุณครับ